มาจอบอัดวิดีโอลูก เพราะว่าลูกชายพี่น้องบ่ค่อยอยากให้ข่อยถ่ายรูปบ่ค่อยอยากให้ข่อยอัดวิดีโอเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นหนุ่มแล้วพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นเตรียมโตวสิออกไปทางนอกเพิ่นมีนัดกับหมู่เพิ่นเพิ่นสิไปเพิ่นสิขี่จักรยานออกไปทางนอกมื้อนี้ มาแล้วได้ยินเสียงมาแล้ว อยู่จะไปไสมื้อนี้จะไปไสมาบอกให้แม่ฟังจะไปไส
Your
Be good นะโอเค
Yeah.
มื้อวานอยู่ซื้ออีหยังกินมื้อวาน daddy ให้เงินไปซื้ออีหยังกิน
Snack. Just snack.
สนะเอาขนมไปนำมีขนมอยู่ในนั่นหาเบิ่งเอาขนมไปแล้วบ่ต้องซื้อ
Nothing there.
เนาะกินแล้วกินอีหยังหรือยัง daddy เฮ็ดอีหยังให้กิน
Right.
ฮะ
Okay.
โอเค be good เนี่ยใหญ่เป็นบ่าวแล้วใหญ่ก็แม่สูงก็แม่แล้วโอเค be good นะ ไปเล่นน่ะ Look after yourself ไดจักรยานอยู่ใด
I think it's in the back.
In the back where? Daddy put it in a conservative or he put them เพิ่นกำลังสิไปทางนอกพี่น้องค่ะต้องใช้วิธีนี้จังซั่นเพิ่นจะบ่ให้ข่อย เพิ่นบ่ฮู้ว่าข่อยตั้งกล้องพี่น้องค่ะ เพิ่นนัดพ้อกันกับหมู่เพิ่นเพิ่นเริ่มใหญ่แล้ว อายุ 13 ปีก็จั่งซี้ล่ะค่ะ เริ่มเป็นวัยรุ่นพู้นไปแล้ว นัดพ้อกันกับหมู่หรือว่านัดพ้อกับผู้ใดข่อยก็บ่ฮู้ก็พยายามบอกเขาว่าออกไปทางนอกดูแลตัวเอง นั่นล่ะค่ะ ชีวิตในต่างแดนของสมศรี